มีใครอยากจะแชร์สภาวะอะไรไหมคะ
ก็ระหว่างที่นั่งรถมาพอ อ่า บอกว่าเราจะไปเนาะ มันรู้สึกว่า อุ๊ย มัน มัน มันมีความรู้สึกปลื้มปริ่มอยู่ข้างใน มันมีความดีใจอยู่ข้างใน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็เห็นเหมือนกับว่าแผ่นดิสก์ลงมา ใช่ไหม
อือฮึ
เราก็ขึ้นไปนั่งบนแผ่นดิสก์ เหมือนกับว่าจะ ไป ไปนั่งสมาธิประมาณ นั้น ก็ไม่ปาน เออ
ค่ะ
แล้วก็พอก้าวขึ้นไป แล้วน้องบอกว่า
มัน ค่ะ
อ่า มีคนมารับ มันก็เหมือนกับว่ารับรู้เลยว่านั่นคือท่านแอทท่ามารับอยู่หน้าประตู อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะใช่อือ
แล้วก็เหมือนกับว่าเข้าไป เข้าไปกอดกับทุกคนเหมือนที่น้องบอก แต่ระหว่างที่ขึ้นน่ะ ย้อนกลับมามันรู้สึกว่ามีความเย็น เย็น
อือฮึ
เหมือนกับว่าเรากำลังขึ้นไปที่สูงมันจะมีความเย็น
ลมปะทะหน้าเราไหมคะ อืม
อ่า มันจะที่แขนพี่อะค่ะ แต่แต่หน้านี่จะยังเหมือนกับว่าไม่
อือฮึ
แต่แขนน่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึ
แล้วพี่ก็ดู เอ๊ะ มันเป็นที่แอร์รถหรือเปล่า เอ๊ย มันก็ไม่ใช่นี่หว่า แอร์ เพราะว่าพี่เอา เอาหนี อะไรประมาณเนี้ย คือแอร์ไม่โดน
ค่ะ
เออ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ อ่า อ่า ย้อนกลับพอขึ้นไปแล้วก็ทำความรู้จัก เหมือนกับว่าจะรู้จักกับ ใครหลาย ๆ คน แต่ก็ไม่รู้จัก
อือฮึ
แต่เหมือนกับรู้จัก อะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ขึ้นไป แต่พี่ไม่รู้ว่า เพราะว่าพี่ พี่ไม่ทันเนาะ พี่ก็มาช่วงระหว่างที่แบบไอ้เนี่ย พี่ไม่ เหมือนกับว่าเข้ามา รีบ ๆ เข้ามาค่ะ มันก็จะไอ้นี่ไป แต่พี่รู้สึกว่าตรงท้ายทอย อ่า เราเอา อิมแพลนท์ ออกตรงไหนอะ ตรงท้ายทอยหรือว่าตรงไหนคะ?
ใช่ค่ะ ตรงท้ายทอย เห็นพวกเรานอนคว่ำกันน่ะ
อาโอเค
ท้ายทอยด้านหลัง
อา โอเค เพราะว่าพี่รู้สึกตรงท้ายทอย ตรงโหนก ๆ หัวใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ โหนกหัวเราเลยค่ะ
ตรง เออ นั่นแหละ พี่รู้สึกตรงนั้น เพราะว่าช่วงนั้นพี่ไม่รู้ว่าผ่าตัดตรงไหน พี่อาจพลาดหรือว่ายังไง แต่พี่รู้สึกว่าตรงท้ายทอย ตรงโหนก ๆ หัวที่มันยื่น
ใช่
ๆ ออกมาข้างหลังอะ
จริงค่ะตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลย
อันน่ะ แล้วพอน้องบอกว่า เออ ทุกคนรู้สึกมีฟีลแบบ เออ โล่ง เอ๊ะ ทำไมฉันยังหนัก หัวอยู่ อะไรประมาณเนี้ย
<chuckles>
<chuckles> ทำไมฉันไม่เหมือนใคร
<chuckles>
เออ แล้วก็พะอืดพะอมพี่ก็ไม่มี แต่น้องก็บอกแล้วล่ะ มันแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนรับได้ ก็รู้สึกว่า โอ้ โอเค แสดงว่าฉันแข็งแรง <chuckles> อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เออ แล้วก็มีอะไรอีก อา อืม อะ จำได้ประมาณเท่านี้ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเบาลงแล้วค่ะ ตรงท้ายทอย อา แล้วก็อีกแผ่น
อืม
แผ่น พอน้องบอกว่าเขามาติดแผ่นให้เรา
เป็นคล้าย ๆแผ่นดิสก์แผ่นใหม่ แผ่นใหม่ที่ไม่ใช่
อาใช่
<unintelligible>
ก็เหมือนรู้สึกว่าเป็นแผ่นดิส แผ่น เป็นแผ่นดิส แต่ว่าเป็นสีทอง
เป็นสีทองค่ะใช่ๆ
ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม
ใช่เป็นสีทองค่ะ
เออแล้วก็พอ พอน้องบอกว่า อ่า เป็น เป็น เขามาไอ้นี่แปะให้ใหม่ พี่ก็รู้สึกว่าเป็นแผ่นสีทอง ไม่ใช่อลู น้องบอกไม่ใช่อลูมิเนียม แต่มันรู้สึกไปเลยว่า เออ มันผุดว่าสีทองมาเลย แล้วน้องก็บอกเป็นสีทอง
ใช่
คือ โอ โอ โอเค <chuckles> เออ
ว้าว
แล้วทีนี้มี
ว้าวเห็นเลย
เอ่อ ของปะป๊ามา ใช่ไหม เป็นแสงลงมา
ค่ะ
แล้วพี่เห็นเป็นเกล็ดเว็บวับแวววาวแบบ
โอ้โฮ
เป็นเหมือนกับว่าปุย อ่า เขาเรียกละอองน้ำใช่ไหมคะ?
ค่ะ ใช่ ๆ เป็นคล้าย
เออ ประ
ๆ เหมือนแบบนั้นเลย เป็นละอองลงมา
เออ แล้ว ใช่แล้วก็เป็นแบบ
ค่อย ๆโฟลว์ลงมา ค่อย ๆ โฟลว์ ลงมาแบบเบน เย็นสบายแบบเบาสบายอะค่ะ
แบบ เป็น เป็นของพ่อลงมา มันก็จะเป็นวิบวับแวววาว วิบวับเหมือนกับ อ่า เหมือนกับ อ่า เพชร ใช่ไหม เหมือนกับเราก็แบบเล่น ๆ เหมือนกับว่าหมุนตัวเล่น ๆ กับละอองน้ำนั้นน่ะค่ะ ประมาณนี้ อา เสร็จเรียบร้อย เชิญท่านต่อไปค่ะ
ค่ะ